น้อมจิตอนุโมทนาสาธุมาร่วมกับพวกเรานะคะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราชาวนพเก้ามีความสุขที่สุดเพราะว่าเราได้สร้างองค์อนาถบิณฑิกเศรษฐีซึ่งเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นเราชาวนพเก้าหรือใครก็ตาม ก็อยากเป็นเศรษฐี เพราะการเป็นเศรษฐีไม่ใช่แค่เราสุขสบาย แต่เราสามารถสร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพ และที่สำคัญที่สุดเราได้บำรุงพระพุทธศาสนานะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งจิตการเป็นมหาเศรษฐีครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เป็นเพื่อการเกิดมาครั้งหนึ่งให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ ให้เราทุกคนมีชีวิตที่ อ่อนน้อมถ่อมตน ก้าวเข้าสู่พระพุทธศาสนาด้วยจิตที่น้อมเป็นบุญเป็นกุศล การทำบุญครั้งนี้ไม่ได้เป็นการโอ้อวดแต่ประการใด แต่การทำบุญครั้งนี้มาจากจิตข้างในจิตที่บริสุทธิ์ จิตที่อยากให้ทุกคนได้ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นเศรษฐีอย่างแท้จริง เศรษฐีภายในกล้าสละทรัพย์นะคะ เศรษฐีไม่มีการขาดแคลน มีทรัพย์ มีทุนทรัพย์ สร้างบุญให้ตัวเอง สร้างบุญให้ครอบครัว สร้างบุญให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การที่เราสร้างอะไรทิ้งไว้ในวันนี้นะคะ ก็จะต่อยอดให้ผู้คนได้มากราบไหว้ เราอาจจะเป็นต้นบุญต้นหนึ่งเท่านั้น แต่เรานี่แหละค่ะจะสร้างอีกหลายต้นจากวันนี้เป็นต้นไป ขอให้เราทุกคนนะคะจำวันนี้เอาไว้จดจำวันที่เราอะค่ะมาร่วมสร้าง องค์มหาเศรษฐีด้วยกัน ก็บุญใดที่ครูได้ทำพร้อมกับพี่น้องนพเก้าทุกคน พร้อมกับทุกคนนะคะ เชื่อว่าคนที่มาในสถานที่แห่งนี้ คิดเหมือนกัน อยากสร้างบุญทิ้งไว้ในโลกใบนี้ สร้างพระพุทธศาสนา ต่อยอดพระพุทธศาสนา ก็ขอให้บุญที่ครูทำส่งให้ทุกคนเจริญก้าวหน้า คิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาท่านทุกคนนะคะ
เข้ากับหลักธรรมะพอดีหลักสังฆาวัตถุสี่มีเมตตาไมตรีวจีไพเราะสังเคราะห์ชุมชนวางตนพอดีนะวันนี้รวยกันทุกคนนะ เราจะ